สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำขันหมากเบ็งประยุกต์กันค่ะ เริ่มคลิปด้วยการพับกลีบกระพุ้งนะคะ วันนี้ใช้ใบไม้ที่เก็บมาจากบ้านคุณลุงนะคะ ถ้าใครมีใบลิ้นกระบือก็สามารถใช้ใบลิ้นกระบือพับได้เลยนะคะ ขั้นตอนการพับกลีบกระพุ้งทำเหมือนในวิดีโอเลยนะคะ คืออธิบายวิธีพับไม่เป็นจริงๆค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ หลังจากได้กลีบกระพุ้งแล้วก็ใช้แม็กเย็บยึดไว้นะคะ หนึ่งอันจะใช้กลีบกระพุ้งทั้งหมดสองกลีบนะคะ ใช้ใบตองเหลืองมาม้วนนิ้วบายศรีค่ะ นำกลีบกระพุ้งมาวางนะคะ เราจะเปียยกนมในชั้นแรกค่ะ เว้นระยะความห่างอยู่ที่หนึ่งข้อมือนะคะ ใช้ใบตองเหลืองมาเปียยกนมในชั้นแรกค่ะ นำกลีบกระพุ้งกลีบที่สองมาวางค่ะ แล้วก็จะใช้ใบตองเหลืองมาเปียยกนมเช่นกันค่ะ ใบตองแตกด้านข้างไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเปียชั้นที่สามเขาก็จะบางเองค่ะ ในชั้นที่สาม สี่ ห้า จะเป็นดอกพุดนะคะ แล้วก็จะใช้ใบตองอ่อนมาเปียยกนมค่ะ เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นกลีบลักษณะนี้นะคะ เราจะทำกลีบแบบนี้ทั้งหมดสี่กลีบนะคะ ใช้ทั้งหมดสี่ทิศค่ะ ความกว้างของขนาดใบตองที่ทำกรวยวันนี้ ใช้ความกว้างประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วนะคะ นี่จะเป็นรัดข้อที่ทำเตรียมไว้แล้วนะคะ ใส่กรวยไว้ก่อนตรงกลางค่ะ แล้วก็เอากลีบที่ได้มาเสียบใส่ทั้งสี่ทิศนะคะ จริงๆ ถ้าใช้ภายในบ้านไม่จำเป็นต้องใช้ตะปูเข็มยึดก็ได้นะคะ สามารถวางแบบนี้แล้วใช้งานได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากให้แน่นก็ใช้เป็นตะปูเข็มยึด หรือว่าทำแบบวิธีโบราณก็คือใช้ไม้จิ้มฟันยึดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ